ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนเนาะครับเนาะเอามื้อนี้แอดมินพาเดินทางไปภูผาฮังครับผมเนาะเอาบรรยากาศนำกันเบิงวิวสวยๆไปนำกันเนาะครับเนาะไปขอโชคขอลาภอยู่ภูผาฮังครับผมเนาะเป็นธรรมเป็นผาได้อพี่น้องเด้อที่สำคัญ ปู่ฤาษีเพิ่นเคย ไปขอโชคหมองนี้สถานที่แห่งนี้นะพี่น้องอ่าเจ้าภูมิเจ้าที่ สิให้สองตัวเท่านั้นเนาะเลขสองตัวเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อจะอ่าขอสามตัวบ่ได้เนาะที่สำคัญให้มาแล้วก็คือ ถูกตลอดครับผมเนาะไปรับชมบรรยากาศนำกันครับผมเบิ่งคลิปให้จบครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อืมใช่คือเขียวเลย
ไหน
นี่เขียดนี่แบ่งเขตกันนี่นี่
อืมแบ่งเขตแล้ว
นี่เขตไต้หวันกับเขตอะไร
อืมเขตไทย
ทางเขา
อืมอ่า
บ้านกับสามหมอ
นี่แหละนี่เขตเขตสามหมอแล้วบ่บ่
อืมอันนี้เขตสามหมอแล้วเนี่ยเนี่ยห้วยนี่อันนี้มีถ้ำนะเนี่ย
เหรอ
ภาคกลางเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยน้ำก็มีอยู่ตลอด
มันเป็นภูอะไรอ๋อ
เอ่ออันนี้มันเป็นต่อจากภูของหลวงปู่เหรียญชัย
ภูผาฮัก
ภูผาหักอะมันต่อกันมา
เพิ่นอยู่ไสนี่ปู่เรียนไสนี่บ่
เอาหนูคนทาง
ภูเหรียญชัยอยู่นู่น
อยู่ทางคุณแม่นบ่คันมาทางบ่ไปทาง
อ่าอยู่ทางโน้น อ่าอันนี้เป็นลูกน้อย ลูกลูกก็ต่อออกจากปู่เหรียญชัยมานี่ ตรงนี้มีถ้ำอยู่ ผู้ใหญ่บ้านอยู่บ้านนี้นะถ้าว่าพ่อขึ้นมาอยู่หรือปู่ขึ้นมาอยู่นี่ เราจะบริการเลยแล้ววันนี้นี่
อืม
ผู้ใหญ่บ้านนี่เสียคักอยู่มา
อืม
ผมจะปฏิบัติให้ดอกนะ
อ่า
ทั้งลูกทั้งเมียหมดเนาะอืมเพราะว่าเราก็รู้จักกันตั้งแต่สมัยบวชแล้วนะเราก็มาเนี่ยมามาถ้ามานี่จะ
อ่า
จะคอยดูแลปฏิบัติ
ปฏิบัติภาคอย่างดี
อืม อย่างดีผู้ใหญ่บ้านนุ่มๆอยู่
อืม
ยังเด็กน้อยอยู่ผู้ใหญ่บ้าน อ่า จะบอกให้นะถ้ำจะอยู่ระหว่างนี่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 เขตต้นไม้เขียวๆนี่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 ผ่าหักอะไรบ้างอ่ะ
อืม
อืม
เบิ่งมันก็เป็นแต่ขึ้นง่ายแต่ย่างกันไปเลยว่าขาล่าง
โอ้
นั่งมึง
ลองเบิ่งแล้ว
เออนั่งมึงใส่โอ้ยแต่
เว้ยเป็นแต่ม่วนเป็นแต่งามแท้
แต่งานแต่เมื่อย
ขึ้นเลยบ่อยากเอาถุงนั้นก็อยากทิ้งนะบ้านเนี่ย
แต่แกสิเอาขึ้นด้วยจ้ะโอ้
โอ้ ย
ย
ลองเบิ่ง
เออเบิ่งก็เอาเป็นแต่
แต่เราดูที่งามอยู่นี่
อืม
อืมมันก็ได้เห็นไหมนั่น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 ที่ที่ก้อนหินหยดนั่นนั่นนั่น
อืม
ลงมาพักล่างเนี่ยเขียวๆเนี่ยนะเห็นไหมนั่นนั่นถ้ำนั่นนั่นนั่น
ครับครับโอ้นั่นที่ทำผู้ทำ
เนี่ยโอ้ยอย่างนี้โอ้ยผู้ใหญ่บ้านนี่ตื้อแล้วตื้ออีกนำไปถึงบ้านก็บอกไปบ่นี่ไปบ่อยู่ชั่วคราวก็ได้ อยู่แค่อาทิตย์ หรือช่วงใกล้เลขออกนี่มาเลยอย่างนั้นอืมเราก็พวกบ้านนี้ก็มักเลขเนาะ
เออ
บ้านนี้เนี่ย
มันก็เป็นธรรมดาเนาะ
อืม
ว่าเลขมัน
ยกขยงเลยวะบ้านนี้มาเนี่ยมาเนี่ยมาถ้ามาบอกปุ๊บจะมานี่ ผมจะเอารถไปรับมามาอยู่นี่ก็กลับไปจะพาส่งเมื่อละ
อืม
อยู่สักสามวันหรืออาทิตย์หนึงนี่
อ่าได้เรียกกัน
อืม
จะว่ากันเด้
แต่ต้องมาอยู่มามาเรื่อยๆมามาแบบอาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยนะเออไอไอเดือน
อืม อืม
ครึ่งเดือนให้มาสักสามวันสี่วันหรืออาทิตย์หนึ่งนะนะมาเอาเลขว่างั้นไปอืม
อ่า ครับผม
โอ้ยถ้าผิดกันสไตล์ไม่ให้กันเลย
อืม โอ้แต่ก่อนเป็นป่าเนาะมันบอกตอนมหาเฮงมาเป็นป่ามันบอก
ก็อย่างนี้แหละเราก็มาตอนคืน
โอ้ยป่าคนนี้ฮะ
แต่ผมมาตอนคืน
โอ้มาตอนกลางคืนมันจำมาได้เดี๋ยวนี้ป่าหมดนี่นี่นี่ออกไปนี่โรงเรียน
นี่ละมาหลงอยู่มาหลงอยู่แถวนี้แหละ
ไว้ไว้มันก็พอหลงแต่ก็อย่างงามอยู่หรอกเนาะ
อ่ะมาเบิ่งบรรยากาศน้ำกันครับสำหรับที่นี่
แต่ว่าอย่างนี้ดูขลังกว่าเนาะ
เนาะ พระพุทธรูปเอา
พระพุทธรูป
เอาหินแกะสลักเนาะพี่น้องเนาะ
แกสลักหินเลยมาเอง
โน่นโน่นโน่นแกสลัก
อยู่
เออ
หิน
เอา
ด้านโน้นพญานาคมันกำลังล่าง
อ่ะ อันนี้แกะพระอาจารย์ผู้อยู่นี่แหละแกะเอง
ครับผม
อืม
อันนั้นก็ภาพพญานาค อันนี้เป็นองค์ปูนปั้นองค์ขอโทษนะ
อืม ครับ
จะตั้งอยู่นี่แต่ก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ย้เนี่ยหินนี่เอาออกหมดแล้วนี่นี่
โอ ครับผม อืม
หินนี่นะ
โอ้ อันนี้คือผนังถ้ำโอ้ ผนังว่าผู้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้โหเป็นถ้าบอกแกะนี่งามกว่านี้อีกนี่นี่
ครับผม
มันจะนูนออกมาเลยเป็นแบบคล้ายปู่พญานาคนี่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 เป็นเป็นเนื้อเดียวกันเลย
อืม
อันนี้อาจารย์เอามาแกะให้
เพิ่นมาแกะสลักเนาะ
ท่านเลยแล้ว
ให้มีพระพุทธรูป
อ่ายังยังไม่เสร็จนะคะ
ยังยังยังมาทันเสร็จเด้อพี่น้องเด้ออ่า
นี่แหละอ่า
โอ้มีรูป
แต่เข้าไปข้างในนี่อีกบ้างเนี่ยโอ้
มีรูปช้างพร้อมที่เพิ่นว่าเนาะ
อ่า
อ่ารูปพญานาคหน่อย
ก็จะแกะเหมือนเดิม
นี่ครับง่วงช้างบ่นี่
อ่า
กับพญานาคพร้อมพี่น้อง
อ่า
โอ
โอ้ส้ร้างอ๋อ
ครับผม
อ๋อช้าง
อ๋อหายตาดีแท้อ๋อแอปก็ไม่เห็น
นี่ครับผมเนาะเป็นเป็นเป็นรูปหัวช้าง
อ๋อแม่มาบอก
อันนี้มีแค่ตา
ครับ
งวง
กับงวง
โอ้
ตาตาอ่า
ค่ะ
อันนี้พญานาค
ครับผม
อ่าอ่าฝั่งทางก็จะมีอีกอ่าโอ้อีกอีกอีกหลายเดือนจึงจะจบ
อืม
ค่ะ
ครับผมเฮ็ดไปเรื่อยแล้วครับเนาะ
เอออยู่องค์เดียวเนาะ
อืม
อืมอาจารย์นี่แกะสลักอย่างเดียว
อืมก็มีงาน
อืม
อืมมีไม้มีไม้แกะหมดไป
ฝีมือ อืม
ป่านนี้มีเวลาน้อยเดี๋ยวจะลงไป
แต่เดี๋ยวไป
อ่า
ไปดูข้างล่างค่ะ
อาจารย์องค์ที่ลึกนั้นนั่นมาอยู่
โอ้
อาจารย์ประเทือง
เอาเสือไป
ไม่ต้องไปก็ได้
เดี๋ยวจะพามาเบิ่งบรรยากาศกัน
เออเก็บมาประตูให้อาจารย์หน่อยกันหมามาเข้า
มาขอโชคนำกันพี่น้องเด้อภูมิหมู่นี้จ้ะ
ไปไปจะมาปิดประตูกัน
ปิดประตูกันหมา
อืมมาให้พระอาจารย์กัน
นี่ตอนนั้นว่าจะเขาจะทำศาลาตรงนี้เนี่ยเอาไม่มันเอาเสาออกไปหมดเลยเนี่ยเนี่ยจะทำศาลา
อืมครับผมเนาะ
พักหนึ่ง
เอามาเบิ่งบรรยากาศเริ่มกันพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน เอาครับผมเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC มาสายดีก็บ่มาพี่น้องเด้อเอาสิพาพ่อแม่พี่น้องมา ขอโชคครับผมเนาะสำหรับมื้อนี้ครับผมเนาะจะไปเบิ่งบรรยากาศแล้วกันเนาะเพราะว่าจะมาเบิ่งเนาะเปิดทุ่มมองนี้สถานที่แห่งนี้นะพี่น้องเด้อเพิ่นเคย
เขาจะให้กลับมาบวช
ให้โชค
โยมบ้านนี่แหละโยมเสียบ้านเนี่ยพวกลานมงลานมันร่วมมือกัน
เอา
ก็เขาว่านำไปอยู่ที่อยู่เดี๋ยวนี้แหละจะให้ยกเลิก คือให้ให้มาบวชเขาจะออกงบแต่ว่าจะมอบเงินให้ล้านหนึ่งแล้วแต่จะไปใช้หนี้ธกสแล้วก็เรื่องบ้านนี่
เอามาเบิ่งบรรยากาศไปกันพี่น้องเด้อ
เสียรางวัลนี่ เขาก็จะส่งให้ปีละกี่แสนตนเขาจะส่งให้
เอาครับผมเนาะ
แต่ต้องบวชมาอยู่ให้เขาตรงนี้
อื
นี่นะเขาให้มาสร้างตรงนี้
ม เป็นผู้เป็นธรรมเป็นผาเด้อพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผมเนาะพี่น้อง
มันเลยมาแบบว่า เขา ตรงนี้เคยอยู่นั่นนะร้านนี้ว่าเราก็เคยมาอยู่
เอาไปเบิ่งกล้องหลังครับ
อาจารย์ก็เลยบอกเถียงกันอาจารย์เลย
เอา
โอ้
เป็นผู้เพิ่นทำเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาน้ำกันเนาะเดี๋ยวปู่ฤาษีเพิ่นสิพาไป ขอโชคมื้อนี้สำหรับสถานที่แห่งนี้พี่น้องเอ้ยตอนสมัยตะกี้เนาะบ่มีผิดหวังเนาะอืมโอ้มีรูปปู่ฤาษีนะครับเนาะ
เอาแน่ลูกหลานมานี่ไม่เข้าไปทำหรอกเพราะว่าลูกหลานจะกลับบ้านนี่ไปโยโกโกมาโยโกโกมามาโยโอ้เธอมาสูงก็ไปสูงมามาเฮ้ยใช่ไหมเขาอวดปูนะเฮ้ยมาป่าเนื้อปูบาดนี้ลูกหลานจะมาถามนะบาดนี้ถามถามแบบเคยเคยอยู่ด้วยกันอยู่เนาะเคยอยู่กับปู่ออกคาราวานเนอะปู่เอ้ยอ่าจะถามเลขปูบ่า
ครับผม
อืมจะถามเลขปูอืม อืมจะถามเลขปูบ่เนี่ยอืม
อ่า
ปึ๊บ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 ปุ้ย
กระดาษไหม
ปึ๊บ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 ปูลงยันเด้อลงยันเด้อไม่ได้เขียนเลขลงยันลงยัน ลงยันมามามาจะลงยัน
กระดาษเลยปู
ลงยันเออเออจะว่ากระดาษลงยันลงยัน
ลงยันนะปูเนาะ
อืม
ขออนุญาตก่อนนะคะ
ลงยันปู่นะให้ปู่ลงยันให้ลูกหลานนะ
หา หากระดาษให้ปู
เอาครับผมเนาะปู่ฤาษีเนาะ
อืมอืม
หาไหมเนาะปู
อืม
ลงยันสีแดง
ลงยันลงยันอืม
อืมสาธุเดี๋ยวให้ปู่ลงยันก่อนนะคะ
เลขยันตังสันตังเวกังเคเลโอมลือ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 โอมสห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 สะโอปาเสติภาหิยะยะยะอะอะอะโสโสโสตัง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 
ตั้ง สาธุ
ตังครับ
ตัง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 
ตั้งตั้งเลยปู
อืม
เอ้ยเฮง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 เด้อปูเด้อ
โอ้อดอยากผลหมากลากไม้สิโอดอาหารทิพย์
อืม ครับผม
โอ้บ่ได้มานานแล้วเนาะสิบกว่าปีแล้วก็เคยมาอยู่นี่นะ
โอ
ตรง้ไหนพ่อ
อยู่ในเนี่ยเคยอยู่
เคยอยู่เนาะครับเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมาเร็วไปเร็วครับ
มาเร็วใส่เร็วปูด้วยสิ
อืม เอา เอามิตรตัวเก่าเสร็จแล้วพี่น้อง
อืม
อ่าปู่ฤาษีภูมิหมองนี้เพิ่นให้เก้าเจ็ด
อืม
เนาะพี่น้องเนาะเห็นชัดบ่
พิจารณาเมืองเอาเด้อค่ะเด้อ
เก้าเจ็ดครับ
อืม ตัวเดียวโคโลเม็ดเดียว
อืม เป็นตัวเดิมตัวนี้พี่น้อง
อืมเป็นคนนั่งนี่เนาะมาหาเห็น้เนาะโอ้
โอ เอาองค์ปู่ฤาษีครับมาเยี่ยมมายามมาครั้งแรกคือกันเนาะสำหรับสถานที่หมองนี้พี่น้องเด้ออืมพี่น้องเป็นผู้เป็นพาเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เอาผู้ใดอ่ะ เขามาที่หลังกะคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อเห็นชัดไป คือหน้าที่ปูให้โชคครับ
อืม
อยู่ทำผู้เนาะครับเนาะอืม
เออปู่เอ้ยลูกหลานมาขอโชคขอลาภทางกลับมีโชคมีลาภเด้อปู่เด้อ
อืม
นะคะแคปภาพแคปภาพนะคะ
ครับผมเนาะ บรรยากาศก็พี่น้องเนาะเอา
อืม หาโชคสายบุญเฮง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 นะคะ
มาเร็วไปเร็วครับผมเนาะ
เออ
เก้าเจ็ดครับผมเนาะไปหันออกหกเจ็ดพี่น้อง
อืม
งวดนี้มาเอาพุ่มหมองนี้เพิ่นให้เก้าเจ็ดปูฤาษีเนาะครับเด้อเห็นบ่พี่น้อง เอาเห็นชัดเจนว่าพี่น้องเด้อเพิ่นให้สองตัวแล้วพี่น้องเอาลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปูเด้อเนาะเพิ่นอยู่นั่งสมาธิอยู่กลางโคกอยู่กลางภูครับผมเนาะก็เป็นวัดเนาะครับเนาะเป็นวัดอยู่กลางภูอ่าปู่ฤาษีเพิ่นเคยมา ปฏิบัติธรรมอยู่แถวนี้เนาะเพิ่นก็ได้พามาเยี่ยมมายามที่สำคัญสถานที่ แถวนี้เนาะพี่น้อง เคยให้โชคให้ลาบมานับว่าส่วนเนาะปู่ฤาษีเพิ่นก็เลยมาตามรอยเพิ่นเนาะสมัยตะกี้เพิ่นก็มาขอโชคตลอดเนาะอ่ะพี่น้องอยู่ทั้งคู่ข้างหน้าผาเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็เลยมาตามรอยเพิ่นว่าหมองนี้บ่เคยครับให้ผิดหวังจักเที่ยขอแต่ว่ามาเด้อพี่น้องเอาครับผม เป็นวัดลุก
เห็นไหมสวยสวย
โอ้หินเนาะพี่น้องเนาะเป็นต้นไม้เป็นอะไรเนาะ
งามงามพี่น้องพี่มีโชคมีลาภเหมือนกันเด้
อืม เป็นหน้าผาเนาะพี่น้อง
อ
เป็นหน้าผาครับผม
เป็นหน้าผาสวยสวยมาหา
สวยครับ
ดูดูดูเลย
เป็นนาผาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเคยไปเคยมาเพิ่นเคยมาอยู่มาขอโชคขอลาภเนาะกับมีองค์ปู่ฤาษีนั่งอยู่กลางป่าเนาะอยู่ใต้หน้าผาที่สำคัญ มาเร็วไปเร็ว ครับผมเนาะตั้งกล้องแทบจะบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะตั้งกล้องบ่ทันเลย ไปแล้วแล้วนี่ก็บรูสถานที่
แต่ว่าขอให้ตอนนี้จะกลับแล้ว ขอให้ปู่ฤาษีโชคของเทพระอารักษ์ตั้มภูผาหังนะให้ติดตามไปรักษาคุ้มครอง อยู่ก็ขอให้มีโชคมีลาภอ่า ขอให้ลูกได้ย้อนกลับขึ้นมาหาปู่เนอะให้เลขให้ออกตัวของปู่อ่า ปู่ฤาษีเนอะปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีซื้อยังไงพ่อ
อ๋อนามปู่เสือเนอะ
โอ้น้ำปูเสือ
เมื่อกี้นี่เนาะพ่อเนาะ
ในนามปู่เสือ เออผู้ผู้ผู้เมื่อกี้นี่นามปู่เสือ
โอ้ปู่เสือนะคะนี่
ปูเสือครับปูฤาษีปูเสือครับผมเนาะ
ปู่ฤาษีปู่
ลูกหลานกลับไปแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภอืมให้ลูกหลานได้ย้อนกลับขึ้นมาหาปู่เนาะ
ครับผม
อ่า เพราะว่าอาจารย์ท่านก็เปิดไฟเขียวให้แล้ว
ครับ
แต่ที่แท้ๆเนี่ยมานั่งเอากลางคืนตอนเย็นนี่ตรงนี้
เคยมานั่งเอา
ใช่ จะถูกเป๊ะๆเลยนี่นี่นี่
อยู่อยู่หน้าผานี่บ่ปู
อยู่หน้าผานี่นะอ่าข้างๆกับไอ้ข้างๆศาลานี่
อืม
อืม
อ่านี่ เมื่อก่อนตอนสมัยมันเป็นป่ามีแต่ทางคนเดินลงมารถลงมาบ่ได้ต้องอยู่โน่นบนโน่น
ครับผม โอ้ต้องเดินลงมาเอา
ต้องเดินลงมาเพราะนี่มันเป็นลำห้วยเก่ามันน้ำมันจะมาจากภู
ครับผม
ลงมาเนี่ย ตรงนี้ปู่ก็จะอยู่นี่แท้ๆเลย อ่า
อืม
จะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าที่จระเข้ที่ท่านอาจารย์ฝันนะแม่นรู้เพราะว่าอยู่คลองนั้นแม่นหมดของจระเข้
อืมถ้าอาจารย์ฝันเห็นจระเข้ได้อพี่น้อง FC
โอ้
อ่าอ่าอ่านั่นอ่า
เพราะว่าสนทนา
อาจารย์ฝันเห็นแม่นเยอะแม่นแถวนี้ถ้าฝัน
ปู่ฤาษี อืม
อาอาจารย์ประเทืององค์กรก็เข้าใจกันอยู่ด้วยกันได้
ค่ะ
พระเหมือนกัน พระอาจารย์ประเทือง
อืม
ดีสุดๆยอดเลย
อืม อืม
อาจารย์ประเทืองแต่เราก็มาอยู่ เราแหละเป็นผู้มาบุกเบิกนี่ด้วยกัน
แต่ว่า ครับผม
อืมอันนี้ที่ในอดีตเนาะบ่ต้องย้อนละสามสิบ
ค่ะ
ครับผม
ปีละ
เอาขอให้เฮงๆนำกันนะคะเด้อ
โอ้เคยเคยมาขอโชคนำกัน
อ่า มาขอโชคมาสร้างตรงนี้ด้วยกันอยู่
เอ่อ ครับผม
อ่า
ตัวตาเคยมาขออยู่นี่ให้ตรงๆเลยเนาะปูเนาะ
ให้ตรงๆเลย
ครับผม
แต่ชนมากได้แค่สองตัวเพชรจัง
อืม
โอ้
ได้ก็ได้แค่สองตัวอาจารย์ประเทือง
โอ้คือที่ภูมิที่นี่คือให้สองตัวเท่านั้น
ให้สองตัว
อ
อ่าบ่ได้ลำไรง่าย
ืม
ๆ
อืมมันก็ให้สองตัวนี่แหละ
โอ้
จะมีบวงสรวงอะไรก็แล้ว
เมื่อกี้
แต่ก็ได้แค่สองตัว
จะทำพิธีใหญ่แค่ไหน
เฮ็ดแล้วอาจารย์ประเทืองว่า กลับไปจากปฏิวัติกรรมบ้านดงบังทางโน้นนะที่เราเดินไปนะเราเดินจากนี่นะไป
ครับ
อืม
ไปเข้ากรรมอยู่โน่น
อ๋อ
กลับมาพ่อมาบวงสรวงให้ไม่ได้สามตัวเฮ็ดชุดปัญญาก็ได้แค่สองตัว
โอ้
อืมเนี่ย
เอา
มาไว้หัน
อืม
ปูกับมาให้สองตัวคือเก่า
ของปู่คือเขา
เออ คือเดิมคือเก่ายังวะ
เออแล้วก็เลขตัวเก่าความพี่น้องเอ้ยเลขออกแล้วออกอีก
เอา
เอ้าตัว
อยู่บ่
ตัวเก่าบ่
เก่าตัวนี้ ตัวเก่าด้วยปู่
ปูเพิ่นมาเขียนให้ว่าหันเนาะ
เอาก่อนนั้นมันออกอะไรเหรอยังวะตัวเก่า
หกเจ็ดครับ
หกเจ็ด
งวดนี้ก็เก้าเจ็ดอีกแล้ว
เออ ลองดูสิลองดูสิพี่น้องสิ
เออ เออเออ
หกเจ็ดเก้าเจ็ดเนาะ
เออ ลองดูสิลองดูสิ
อืม
โอ้
ทำไมว่าให้แต่ตัวเดิม แต่ก็ไม่แน่นะพี่น้องเด้อเออคือเพิ่นให้เนาะ
ค่ะ
เออ
เฮากะบ่รู้คือกันว่า
ก็บางทีก็ไม่ได้ตามดั่งใจเราคิดหรอกนะ
อ่า ครับผม
มักก็ค่อยจัด
อืม
ถ้าว่าอย่างน้อยก็ไปจับลอตเตอรี่รัฐบาลไว้เลย
ครับผม
อืม
อืม
ใบสองใบก็จับตามกำลังศรัทืธาโอ้ยบอกออกแล้วตัวเก่าก็เอาไว้
อ ม
อืม
สักคู่นึง
โอ้เก้าเจ็ดพี่น้องโอ้เจ็ด
อืม
โอ้
เก้าเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ถ้าหกเจ็ดก็ตัวเก่าอีก
ห้าหกเจ็ดก็ตัวเดิม ถ้าเก้าเจ็ดก็ตัวเดิมสารปู่สิงห์ที่ให้เคยให้สามตัว
อ้อ
เนาะ
อืม
อืม
ก็กลับมาอีกแล้วหกเจ็ดออกมาจะมาออกเก้าเจ็ดอีกบ่
เออ ตายพอดีเลยฤาษีตายพอดี
โอ้ ย
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยเอา
นี่ตรงนี้เด้อศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนี่เทวดาจะอยู่ข้างบนนี้นะ
ครับผม
น่าเราแกะตรงนี้ก็คือ อาจจะไปจากปู่พญานาคนะเพราะว่านี่มันเป็นเขตืของเขา
อ ม เคยไม่นั่งเอาอยู่อยู่แถวนี้เหมือนกัน
นี่แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยอึมครึมตรงข้างศาลานี่
ครับผม
อ่า
อืม
เฮ็ดจังไดก็บ่ได้เกินสองตัว
อืม
อืม
เอา
แต่
ขึ้นของจนเต็มหมดก็คือสองตัวคือเก่า
โอ้
เพราะเราแบ่งปันแค่นั้น
แต่ถ้าได้มาก็คือตรงเลย
เป๊ะเลยบ่ต้องกลับบ่ต้องตีปัญหามา
ตรง
แต่ล่างบนนี่บ่ประกันแค่นั้นน่ะ
อืม
ครับผม
อืม
ขอให้มานะพ่อเนาะ
อืมบ่ประกันล่างบน
อืม
แต่พิษว่ามันตัวเก่าควรจะบ่มักนำ
ครับผม
อันนี้บอกว่าภูผาหัง
ภูผาหัง
อืม
เอาจำซื้อไว้ได้อพี่น้องเด้อ
อ่าจำชื่อไว้ค่ะ ภูผาหัง
หายมาก
แหล่งเดียว แห่งแรก
ครับผม
บ่เคยมา
โอ้
แม่นบ่
โอ้
บอเคยมากครับ
มาหาเฮงบ่เคยมาไทย
เพิ่งเคยมาทีแรก
แม่นค่ะ
เออ
สถานที่แห่งนี้
ทั้ง ทั้งสองที่นี่ใหม่หมดกันหมด
ไม่หมดครับ
แม่น
เลขก็บ่เหมือนกันเนาะ
แต่ว่าปู่ฤาษีเพิ่นเคยมาขอแตสมัยตะกี้
อืม แม่นของเพิ่นอยู่แล้วเออมาแห่งมากอ่า
มายามใดบ่เฮ็ดให้ผิดหวังจักเที่ย
อ่า ไม่ผิดหวัง
อ่าบ่
แต่ว่าผู้อยู่นี่เพิ่นบ่ให้สามตัวจักเที่ย
บ่
ให้สองตัวเท่านั้น
แม้แต่อาจารย์ฝันก็ยังแค่สองตัวด้วย
อืม
อืมอ่าอาจารย์จุเพิ่นอยู่นี่
เนาะ จระเข้อีกอะ
เพิ่นจะฝันว่านี่เนาะ
น่ะ อืมจระเข้
อ่า เห็นจระเข้
อืม
จระเข้จะกัดเราเนาะน่ะพระเป็นอะไรบาดนี่
อ่า อยู่ข้างใต้
ถ้าเป็นเจ็ดเลยพ่อ
ก็นี่แล้ว
เออ
เราต้องไปตีค่าสมมุติตรงนี้แล้ว
เออ
เอาไม่กล้า
พระอาจารย์เพิ่นฝันเนาะเพิ่นบอกความฝันให้ฟังแอดมินเพิ่นเห็นจระเข้อยู่ข้างใต้เพิ่นอยู่เทิงๆ
อืม เออ อ่า
เพิ่นสิโดดลงมาก็ย่านอ่าจระเข้เนาะ
อืม
กัด
อืม
เพิ่นก็เลยโดดใส่อันหัวละข้าง
อืม
อืม
แขนละข้างลงมา
หอระฆังมาซอย
อ่า
อืม
โดดใส่หัวละข้างลงมาเพื่อสิบ่ให้จระเข้กัด
นี่ เออ เออ
อืม
อ่า เพิ่นฝันนะซ้ำนั่น
แล้วก็รอดเพิ่นว่า
แล้วก็รอดพี่น้อง
รอดเด้
เออ
เอา
แต่ก็
เลือดเป็นยังไง
แต่ก็ตีจ้อๆคือมีเจ็ดคือเก่า
อ่ามีเจ็ดอยู่แล้วพี่
เออ
อ๋อ
น้อง
เออ มีเจ็ด
อ่า มีเจ็ดอยู่แล้วเนาะ
แต่ว่าเผลอๆมาทั้งล่างทั้งบน
อ่า
ครับผม
เออ
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ทึ่งๆ
อ่า
เออ
เพิ่นห้อย โดดใส่ห้อย
หอระฆัง
ห้อย ห้อยระฆังลงมา
อืม
เออ
เพื่อจะไม่ให้จระเข้
เออให้
กิน
เออพอจระเข้ก็จะกินอยู่ละ
ครับผม
จะกัดนั่นแหละ
ครับผม
อืม
อืม
จ่อๆไป เอา
เอาครับผม
ไปสวัสดีก่อนครับผมสวัสดีนะ
ครับผม เอาเอา
เฮงๆเด้อพี่น้อง
น้อง FC
ตามนั้นนะ
FC เด้
ทั้งหลาย
พี่น้องเด้อ
อ
ก็คือผู้ผาแห้ง
อ่า
ภูผาฮัง
ครับผมเนาะเคย
บอกได้ลาอาจารย์แล้วบอกเรียบร้อยแล้ว
ครับผมก็เคยมาทีไรไม่เคยพลาดสักทีเนาะแต่ว่าพุ่มของเงแห้งนี่เพิ่นให้แค่สองตัวเท่านั้น เอาพี่น้อง
มาตอนกลางวันกลางคืนจะจึงได้กับสองตัว
ครับจัดพิธีใหญ่ปานใดก็ได้แค่สองตัวเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อเอาซับรับคลิปนี้ขอให้มีโชคมีชัยแบ่งกัน สวัสดีครับ